หนึ่งเดียวในโลกชาวไทยเบิ้งอำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี สืบสานประเพณีเก่าแก่กว่า หนึ่งร้อย ปี ตักบาตรเทโวโรหณะด้วยลูกอมวันออกพรรษา นายรัชพลเอื้อสลุง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกสลุง พร้อมด้วยนางสาวพิมพการ พิพิธนานันท์ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานลพบุรี พร้อมด้วยชาวไทยเบิ้ง ได้แต่งกายชุดประจำชาติ พันธุ์ไทยเบิ้ง รวมตัวกันที่วัดเพื่อทำบุญในวันออกพรรษา ที่วัดโคกสำราญ ตำบลโคกสลุง อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรีซึ่งมีประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะ แต่ชุมชนแห่งนี้มีการตักบาตรที่ไม่เหมือนกับที่อื่นๆของประเทศ หรืออาจเป็นที่เดียวในโลกเนื่องจากตักบาตรเทโวโรหณะของที่จังหวัดอื่นๆ จะเป็นการตักบาตรข้าวต้มมัด หรือตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แต่สำหรับที่วัดโคกสำราญวัดในชุมชนไทยเบิ้งแห่งนี้ จะใช้ลูกอม เช่นลูกอมนมสดที่ชาวบ้านกวนกันเอง ที่ในปีนี้จะมีลูกอมที่กวนกันมาเองมากขึ้น นำมาตักบาตรเทโว หรือลูกอมที่หาซื้อจากท้องตลาดมาตักบาตรเทโว พระสงฆ์โดยเป็นการทำสืบทอดกันมาเป็นรุ่นๆยาวนานกว่า หนึ่งร้อย ปี พระครูผาสุขพัฒนสุนทรเจ้าอาวาสวัดโคกสำราญกล่าวว่าการตักบาตรเทโวของที่นี่เป็นการสืบทอดประเพณีเก่าแก่ของชาวไทยเบิ้งซึ่งการตักบาตรลูกอมมีความหมายคือในอดีตการหลังออกพรรษาแล้วพระสงฆ์ส่วนใหญ่มีก็จะออกเดินธุดงค์เพื่อปฏิบัติธรรมแต่การเดินทางสมัยก่อนไม่สะดวกพระสงฆ์ที่รับบาตรลูกอมมาก็จะนำลูกอมมาติดตัวไปด้วยเวลาที่เดินธุดงค์หากพระสงฆ์เกิดหิวน้ำก็จะสามารถใส่ลูกอมแทนการดื่มน้ำเพื่อแก้กระหายน้ำหรือบางครั้งระหว่างออกธุดงค์พระเกิดอาพาธเมื่อกินยาลูกกลอนแล้วมีอาการขมก็จะใช้ลูกอมอมแก้ขมได้จึงถือเป็นประเพณีที่สืบทอดกันตลอดมา ด้านนายรัชพลเอื้อสลุงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกสลุงเปิดเผยว่าชาวบ้านไทยเบิ้งได้มีการสืบสานประเพณีตักบาตรลูกอมมานานกว่าหนึ่งร้อยปีแล้วโดยจะจัดทำขึ้นหลังออกพรรษาหนึ่งวันเพื่อให้พระสงฆ์ได้นำลูกอมติดตัวไปในเวลาเดินธุดงค์แสวงบุญและเพื่อนำไว้เวลายามเจ็บป่วยเพื่อใช้ผสมยาลูกกลอนกินจะได้ไม่ขมสำหรับวันตักบาตรเทโวหมายถึงวันทำบุญตักบาตรในเทศกาลออกพรรษาตามความเชื่อของพุทธศาสนิกชนว่าเป็นวันที่เสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หลังจากเทศนาอภิธรรมปิฎกโปรดพุทธมารดา การตักบาตรเทโวนี้บางวัดทำในวันออกพรรษาคือวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด บางวัดก็ทำในวันรุ่งขึ้นคือวันแรมหนึ่งค่ำเดือน สิบเอ็ด นางสาวพิมพการพิพิธนานันท์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลพบุรีเปิดเผยว่าประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะลูกอมของชาวไทยเบิ้งตำบลโคกสลุงอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีถือเป็นประเพณีที่เก่าแก่และหาที่ไหนไม่ได้เตรียมช่วยผลักดันให้เป็นประเพณีหนึ่งที่เข้าเป็นประเพณีของวัฒนธรรมชุมชนและให้ติดเป็นปฏิทินท่องเที่ยวจังหวัดลพบุรีอีกด้วย